มาแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห ที่เห็นอยู่ครับเป็น Borresen T1 ครับ แบรนด์ดังจากเดนมาร์กฮะเขามาแบบนี้เลยครับ Audio group Denmark แพ็คมาแบบนี้นี่คือตัวลำโพงครับ Borresen T1 นะครับ มาพร้อมกับขาตั้งให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกันนะครับ ว่าข้างในมันจะสวยงามขนาดไหนมาพี่มา ช่วยหน่อย เอาลุยเลย เราแกะลำโพงก่อนเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามากรีดกันนะครับ ตรงนี้เขาแปะมาอย่างดีฮะ Audio group Denmark เปิดมาครับ โอ้โห มีอีกหนึ่งชั้นครับกรีดมาอีกที unbox แบบสดๆครับ อ่ะแล้วเปิดมาตรงนี้โอ้มีไกด์ครับเขามีคู่มือให้ก่อนนะครับนี่ Unpacking Guide for Borresen ที หนึ่ง ที สาม ที ห้า T Series ครับ ข้างในนี้ก็ยังมีคู่มือให้แบบนี้ครับข้างในมีติ๊กเกอร์มีอะไรให้ด้วยนะฮะ และอันนี้เป็นอะไรพี่
เป็น supply ครับ
อันนี้มี power supply ด้วยครับ
ตัวลำโพง
โอ้อันนี้เป็น power supply ครับจ่ายไฟเลี้ยงลำโพงฮะ
ไฟเลี้ยงลำ
หลายๆคนต้องรู้แน่นอนครับ ถ้าเกิดลำโพงขนาดนี้มันต้องมีแบบ power supply ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ และที่สำคัญครับ กล่องนี้ฮะ T Series เขาแถม นี่ฮะ Ansuz นะครับ ตัวนี้เป็น Dartz ครับ เปิดมาเป็น Dartz ไว้รองใต้ลำโพงครับ เพื่อกำจัด resonance ครับ เวลาลำโพงมันกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ย มันจะมีเสียงแบบเหมือนแบบเสียงสั่นอ่ะพวกเนี้ยมันจะกำจัดได้หมดเลยครับ แถมให้ถึง หก ตัว ซึ่งปกติลำโพงส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่ใช่ซีรีส์นี้เนี่ย มันจะไม่แถม Dartz มานะฮะ ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะเรามาดูพระเอกของเราดีกว่า แถมให้สองกล่องนะ หก ตัวครับอ่ะเดี๋ยวดูพระเอกก่อนครับ ดูพระเอกเพิ่งมาสดๆร้อนๆจากเดนมาร์กครับ หลายคนรอตัวนี้อยู่ฮะทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรายกก่อนเลยครับฟึบ เดี๋ยวมาดูฮะว่าหน้าตามันจะสวยขนาดไหนครับ เปิดมาโอ้โห อ่าฮะ นี่พระเอกมาแล้วครับห่อมาอย่างดีครับ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมครับเขาแปะเนี่ยพี่พี่จับขึ้นมาหน่อยได้ไหม จับขึ้นมาโชว์อันได้ไหมอ่า เขาแปะมาอย่างดีครับ ติดมาเลยครับ ที หนึ่ง Borresen นะครับ ตัวนี้ ที วัน ครับ นี่เขามีซีนะเดี๋ยวเราวางดีๆก่อนนะฮะ เราเราเราแกะให้ดูอันนึงก่อนแล้วกัน อีกอันนึงไว้ก่อน นี่ฮะ เราต้องค่อยๆแกะครับ นี่ต้องเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรามาโชว์ให้หลายๆคนได้ดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นซองมันเขาเรียกว่าซองอะไรพี่อันนี้ มันดูเหมือนกันความชื้นนะ
อ่าใช่ครับ มันจะเป็นซองกันความชื้น
ซองกันความชื้นครับ แพ็คมาอย่างดีครับ เรียบหรูดูดีมีสไตล์ครับ แล้วมีแบรนด์ของเขาตรงนี้ด้วยครับ Audio Denmark นะครับ Borresen Audio Group Denmark ครับ ส่งตรงมาจากเดนมาร์กครับ อันนี้ทีหนึ่งครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยครั้งแรกเลยครับ นี่รังแกะอยู่ฮะฟรึบ อ่ะตัวนี้เนี่ยนอกจากจะได้ลำโพงมาแล้วเนี่ยเขาจะให้ขามาด้วยนี่ขาอยู่นี้ครับ เดี๋ยวมีขาเดี๋ยวเรา unbox ขาแล้วต่อ ต่อให้ดูเลยว่า พอ unbox มาแล้วต่อเสร็จปุ๊บขนาดยังไงสวยเท่าสวยแบบไหนนะครับ แล้วสวยงามเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดูเลยครับว่าสวยมากครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูเลยฮะ วันนี้ เอาแกะแล้วฮะ เปิดขึ้นมาครับ โอ้โห นี่ฮะ มันเป็นสีเปียโนวอลนัทด้วยครับ ไม้วอลนัทเลยครับ แล้วก็เป็นแบบอารมณ์แบบที่เขาไปไว้ทำเปียโนนะฮะ และยังมี Kevlar ด้วยครับ ตรงกลางครับ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาตรงนี้ฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็มีนี่ฮะ ribbon tweeter ครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการที่เขาทำ ribbon tweeter เองด้วยครับ นี่ Borresen ครับ และนี่คือลำโพง ที วัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูประกอบกันดีกว่าครับพี่เรามาดูขาตั้งกันเลยดีกว่า unbox ขาตั้งออกมาด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูขาตั้งกันครับ นี่กรีดขาตั้งออกมาครับ แงะขึ้นมาโอ้สองชั้นเหมือนเดิมครับ แพ็คมาอย่างดีครับ กรีดอีกที อ๋ออ่ะเปิดออกมาครับโอ้โหข้างในก็ยังมีโฟมครับ นี่ฮะ ไม่ให้การกระแทกมาอย่างดีครับ แล้วก็มีคู่มือครับว่าประกอบยังไงครับสำหรับขาตั้งของ Borresen ที วัน ตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้คล้ายๆกับ Dartz นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นใช้กับการขาตั้งใช้กับขาตั้งของลำโพงครับกำจัด resonance เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเขาประกอบเดี๋ยวมาดูกันเลยครับวิธีการประกอบประกอบเสร็จเป็นยังไง สวยงามขนาดไหนครับสำหรับ Borresen ที วัน นะครับซีรีส์ T นะครับเป็นตัว ที วัน นะครับลายไม้เนี่ยเป็นเปียโนวอลนัทนะครับมี Kevlar ตรงกลางเพิ่มความหรูด้วย และแน่นอนว่าเป็นแบรนด์จากเดนมาร์กและชื่อนี้การันตีครับ Audio Group Denmark ครับกับ Borresen ครับอ่ะพี่ประกอบเลยประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับลำโพง Borresen ที วัน ลายไม้ครับตรงกลางมีลายแบบตัดด้วย Kevlar สวยหรูขนาดนี้ฮะแบรนด์จากเดนมาร์กหลายๆคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอว่ามันจะสวยขนาดไหนครับ นี่คือด้านหน้าและนี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็จะมี port นะครับสำหรับการขับเบสครับแล้วก็มีที่สายนี่ครับเพื่อใส่ power supply เป็นสายโอห์มนะครับสายไปปุ๊บแล้วก็บิดปั๊บแค่นี้ฮะจะทำให้มีกำลังไฟมากขึ้นและโซนนี้ครับถ้าเกิดคุณซื้อแพ็กเกจนะครับกับตัว Borresen ที วัน เขาแถม Dartz มาให้ถึง หก ตัวด้วยนะครับเป็นเรื่องของการกำจัด noise กำจัดของ resonance นะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงของ Borresen เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเป็นแบรนด์ที่แบบได้สิ่งที่มันสงัดนะพูดง่ายๆคือน้อยกับ resonance เนี่ยมันจะน้อยมากๆ ประกอบแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ราคาทั่วโลก search อินเทอร์เน็ตอยากจะเจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคาที่เราตั้งขายที่ร้านของเราเนี่ยตอนนี้ราคายังไม่มีครับ และสำหรับใครครับที่อยากจะมาลองทดลองฟังครับที่ Audio Absolute The Walk ราชพฤกษ์ของเรานะครับคุณสามารถมาทดลองฟังได้ว่าเสียงมันไพเราะเสนาะหูขนาดไหนที่เขาเลื่องลือกันเรียกว่า Audio Group ของเดนมาร์กเนี่ยในเรื่องของ noise ที่มันน้อยมากๆ resonance ที่มันน้อยมากๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ คุณแวะมาได้เลยครับ ที่ Audio Absolute The Walk ราชพฤกษ์ครับ และนี่คือลำโพง Borresen ที วัน ครับ
Walking round in worn out shoes, ain't even got a job. Got no cash to pay my dues, can't even feed my dog. Well, I'm